สวัสดีนะคะ ก็วันนี้เราอยู่กันที่สยามสแควร์นะคะ ใครที่สะดวกโซนสยามสแควร์นะคะ ก็แวะมาเจอหมอได้นะคะ วันนี้เรามาแจกโปรโมชั่นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรารอสมาชิกเข้ามาชมกันก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้เรามีของแถมมาแจกด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราให้ดูของแถมที่เราจะแจกก่อนนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือของแถมที่เราแจกนะคะ เป็นตัวสเต็มเซลล์นะคะ ก็วันนี้เราแจกให้สมาชิกที่ดูไลฟ์นะคะ แล้วก็เรามีโปรพิเศษมาด้วย ถ้าใครไม่รู้จะเลือกโปรอะไรนะคะ ก็โอนจองรับของแถมก่อนได้ เดี๋ยวหมอช่วยเลือกโปรโมชั่นให้นะคะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโปรพิเศษมาแจกอีกแล้วนะคะ ใครที่สนใจโบท็อกซ์นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแจกโปรโบท็อกซ์ราคาพิเศษกันนะคะ ใครที่มีงบน้อยตอนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ งบน้อยเป็นเรื่องปกตินะคะ เราก็คุมงบให้ด้วยนะคะ ก็เรามีโบท็อกซ์นะคะ ราคาพิเศษนะคะ ตัวนี้ก็เป็นโบท็อกซ์ของเกาหลีที่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ฉีดสวย ฉีดดี ฉีดตึงนะคะ สองพันห้าร้อย บาทก็สวยแล้วนะคะ สองพันห้าร้อย บาทก็ฉีดริ้วรอยได้ทั่วหน้าแล้วนะคะ หรือว่าจะมาฉีดกรอบหน้าก็ได้นะคะ กรอบหน้าลิปหน้า สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีคุณพีรยา สวัสดีสมาชิกที่เข้ามาชมนะคะ ก็วันนี้เรามีโปรพิเศษมาแจกอีกแล้วนะคะ ส่วนใครที่ชอบตัวนาโบตะนะคะ ก็เป็นเกาหลีพรีเมียมค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นตัวพรีเมียมนะคะ ก็เราลดราคาพิเศษนะคะ มีงบ สี่พัน ก็ทำได้แล้วค่ะ สี่พัน บาทนะคะ สำหรับสมาชิกนะคะ ก็ราคาพิเศษนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณลินนินนะคะ คุณลินนะคะ ก็วันนี้เรามาแจกโปรพิเศษ สวยงบน้อยนะคะ ช่วงโควิดนะคะ สวยเบาๆนะคะ ราคาเบาๆ ใครที่มีปัญหานะคะ ริ้วรอยตีนกาหว่างคิ้วหน้าผากนะคะ สองพันห้าร้อย บาท ก็ได้แล้วนะคะ คุณปันนะคะ สวยไปแล้วนะคะ จำได้นะคะ ได้ราคาพิเศษด้วย ได้ส่วนลดเพิ่มไป ห้าพัน นะคะ คนไข้เก่านะคะ คนไข้เก่าก็จะมีทั้งส่วนลดส่วนแถมเพิ่มนะคะ คุณปันได้ไปเลย แล้วเดี๋ยวมีแนะนำเพื่อนอีก โปรแนะนำเพื่อนก็ได้อีกนะคะ มีแนะนำเพื่อนได้ของแถมอีกนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มนะคะ เราเริ่มจากโบท็อกไปแล้ว ใครไม่ทัน ใครไม่ทันโบท็อกทวนซ้ำไหมคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ สองพันห้าร้อย บาทคุณก็สวยแล้วนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ต่อมากันที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ สี่พัน คุณก็สวยแล้วนะคะ สี่พัน ก็สวยแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะ โปรเป็นร้อยยูนิตของนาโบตะนะคะ ก็มีส่วนลดพิเศษนะคะ ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ คุณปันบอกนะคะ ใช่ค่ะ ไม่ต้องพักฟื้นนะคะ ตัว หนึ่งร้อย ยูนิตของ Botox นะคะ จะมีแถมหน้าใสให้ด้วย สลายไขมันให้ด้วยนะคะ ก็เข้ามารับบริการได้นะคะ แล้วก็ถ้าโอนจองพันเดียวนะคะ มีสเต็มเซลล์ฟรีให้ด้วย สอง เข็มนะคะ ทีนี้สำหรับโปรแกรมใต้ตานะคะ ใครที่อยากฉีดใต้ตานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็มีราคาพิเศษนะคะ เหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ใต้ตาก็สวยแล้ว แต่ถ้าใครงบน้อยนะคะ ตาดำนะคะ ก็มาฉีดตัวเมโซไวท์คอลลาเจนได้พันเดียวนะคะ แก้ตาดำ แล้วก็ไหมนาโนนะคะ ไหมน้ำนาโน เหลือเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็ราคาพิเศษสำหรับใต้ตานะ ส่วนใครที่ชอบจูบิเดิม สวยไม่ถึงหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ อาจารย์โอนะคะ ช่วยแชร์นะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จูบิเดิมของเรานะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฉีดหน้าผากได้ หว่างคิ้ว ตีนกา ใต้ตา ร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก ปากก็ได้นะคะ สวยเลยนะคะ ส่วนใครที่มีงบน้อย งบน้อยเราก็เป็น นิวลามิส ค่ะ ห้าพัน บาทเท่านั้น แต่ถ้าใครที่ไม่รู้จะเอาโปรไหนนะคะ ก็โอนจองพันเดียว ได้สเต็มเซลล์ฟรีนะคะ โอนจองเนี่ยทัก inbox นะคะ โอนจองนะคะ โอนจองพันเดียวนะคะ ได้สเต็มเซลล์ฟรีด้วยนะคะ ขอบคุณอาจารย์โอนะคะ นี่อาจารย์โอพาเพื่อนมาทำเยอะมากนะคะ ก็เรามาแจกโปรกันต่อนะคะ เราก็สำหรับสมาชิกนะคะ ที่มีงบน้อยร้อยไหมหลักพันเราก็มานะคะ BlueRose นะคะ ได้สี่เส้นเลยนะคะ ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เห็นไหมคะ สวยหลักพันเราก็มา แล้วก็สวยหลักร้อยก็มีนะคะ ฉีดวิตามินผิวนะคะ เติมวิตามินผิว ห้าร้อย บาทนะคะ ห้าร้อย บาทได้วิตามินเข้มข้นนะคะ ก็สวยราคาเบาๆ เห็นไหมคะ ช่วงนี้นะคะ ฉีดหน้าใสก็ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราก็มาต่อกันที่จูบิเดิมค่ะ คุณอุ๋มพรุ่งนี้วันศุกร์มาเจอกันนะคะ จูบิเดิมตัวนี้เราก็จัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือเพียง หมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะว่าโควิดนะคะ เราลดเยอะนะคะ ลดเยอะทุกตัวเลยนะคะ ตัวนี้ก็ราคาพิเศษเหลือ หมื่นสามพัน บาทนะคะ ได้สเต็มเซลล์ไปอีก สอง เข็มนะคะ สเต็มเซลล์เป็นตัวนี้นะคะ ของแถม นี่นะคะ อันนี้ของแถมนะคะ ตัวนี้ของแถม ปกติให้เข็มเดียวนะคะ โควิดเราให้สองเข็มเลยนะคะ พิเศษให้เลยนะคะ ปิ่นเกล้านะคะ เข้าสู่อาทิตย์ แล้วก็จันทร์อังคารนะคะ ตอนนี้เราเพิ่มวันที่ปิ่นเกล้าให้นะคะ ลูกค้าปิ่นเกล้า request เยอะมากนะคะ ตอนนี้เราติดอันดับด้วยนะคะ มีเว็บไซต์นะคะ ก็มีเพจมาจัดอันดับให้เรานะคะ ย่านปิ่นเกล้าบอกเป็นคลินิกดังนะคะ ดังย่านปิ่นเกล้านะคะ ขัดฟันทำได้ค่ะ จัดน่าจะเป็นจัดฟัน จัดฟันทำได้ค่ะ คุณอมรรัตน์จัดฟันทำได้ตามปกตินะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ทำได้ แล้วก็ใครที่มีเขาเรียกว่าเงื่อนไขทางสุขภาพมีโรคประจำตัว ทักมาถามได้เลยนะคะ หมอดูแลให้ไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก โปรเยอะมากนะคะ โปรเยอะมาก โปรสวยหลักร้อยก็มานะคะ แล้วก็มียาลดน้ำหนักค่ะ ใครอ้วนนะคะ ใครอ้วน สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ สวยหลักร้อยก็มี คุณเชอรี่วันอาทิตย์เจอกันนะคะ ใครที่สะดวกวันไหนนะคะ ก็นัดวันได้เลย แล้วก็ถ้าโอนจอง ทัก inbox โอนจองนะคะ ได้สเต็มเซลล์ฟรีสองเข็ม อันนี้เป็นโปรที่คุ้มมากนะคะ แล้วก็มีโปรอะไรอีก อ่ะ มีนาโบตะราคาพิเศษนะคะ เดี๋ยวลดให้เพิ่มนะคะ ก็เฉพาะคนไข้ที่ทัก inbox โอนจองนะคะ ตัวนี้ capture มาเลยนะคะ ก็ให้ราคาพิเศษนะคะ capture ไม่ทันคนไข้บอกตัวนี้นะคะ ก็ให้ราคาพิเศษนะคะ เหลือเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้หน้าใสสามเข็ม สลายไขมันสามเข็ม เห็นไหมคะ โปรแน่นมาก อันนี้นะคะ ให้จำกัด ห้า ท่านแรกที่โอนจองนะคะ คนที่สนใจ capture หน้าจอ inbox นะคะ นี่นะคะ ทัก inbox นะคะ โอนจองเลยนะคะ ก็ให้ ห้า ท่านแรกนะคะ ก็ลดราคาเพิ่มไปอีกนะคะ ฟิลเลอร์หน้าผากเท่าไหร่ ฟิลเลอร์หน้าผากสนใจเป็นยี่ห้อไหนเอาแบบนี้ก่อน ถ้าใช้เป็นไหมน้ำก็ซีซีละ ห้าพัน นะคะ ฟิลเลอร์ก็มีนิวลามิสนะคะ ก็ซีซีละ ห้าพัน นะคะ แล้วก็จูวีเดิมซีซีละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เห็นไหมคะ สวยไม่ถึงหมื่นก็มา รักษาฝ้ารอยดำนะคะ ฉีดเมโซไวได้ค่ะ คุณจุ๋มนะคะ ฉีดเมโซไวได้ หรือว่าจะฉีดเป็นตัวพลาเซนต้าก็ได้ เข็มละ ห้าร้อย บาท เมโซไวก็เข็มละพันนะคะ แต่ถ้าใครมีงบหน่อยก็ฉีดเป็นไหมน้ำได้ ได้ทั้งรักษารอยสิว กระตุ้นคอลลาเจนด้วย เข็มหนึ่ง ห้าพัน บาท แล้วก็ถ้าโอนจองมาพันหนึ่งได้สเต็มเซลล์ฟรีอีกสองเข็มด้วยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ คุณจอยนะคะ คุณจอยมาเจอหมอที่สยามสแควร์นะคะ พรุ่งนี้อยู่ที่สยามสแควร์นะคะ วันนี้อยู่ที่สยามสแควร์นะคะ แก้ปากไม่เท่ากัน ขอดูหน่อยนะคะ ถ้าเป็นจากกล้ามเนื้ออาจจะต้องใช้โบท็อกนะคะ โบท็อกก็มีโปร ห้าสิบ ยูนิต สองพันห้าร้อย หรือว่าจะเป็นฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์ก็ ซีซี หนึ่ง ห้าพัน บาท ก็อยู่ในงบประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะ เห็นไหมคะ สวยหลักพันเราก็มา โอนจองไว้ก่อนเลยค่ะ คุณอุ๋ม ปกตินะคะ ใครที่ไม่รู้จะเลือกโปรอะไร โอนจองเอาของแถมก่อนได้สเต็มเซลล์ฟรีสองเข็มนะคะ แล้วก็หมอจะเลือกโปรแกรมให้นะคะ ว่าเอาโปรแกรมไหนสวยที่สุดนะคะ ส่วนใหญ่ทุกคนที่โอนจองมาก็จะได้โปรไลฟ์สดที่ถูกที่สุดนะคะ ณ วันนั้นเลยนะคะ คุณสุโยโยสวัสดีนะคะ ใครที่อยากปรับใบหน้านะคะ ก็เข้ามาให้หมอดูได้ มาไม่ต้องเครียด หนึ่ง บอกงบได้เลยนะคะ ว่ามีงบจำกัดเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เป็นแบบนี้ทุกเคสแล้วนะคะ คือบอกงบมาเลยค่ะ ไม่อยากให้เกินเท่าไหร่ เราบริหารจัดการให้สวยเลยนะคะ อ่า คนไข้นะคะ คุณปันนะคะ เป็นจากยาชานะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เป็นจากยาชานะคะ แล้วก็ ใครที่ต้องการ อ๋อ มีคนสนใจโปรไขมันด้วยนะคะ โปรไขมันหน้าเด็กนะคะ ก็มีโปรฉีดเฉพาะจุดนะคะ เฉพาะจุด สี่ จุดนะคะ จะได้ในราคา หมื่นห้าพัน เหมาทั่วหน้าเหลือ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เป็นโปรโมชั่นช่วงโควิดอีกแล้วนะคะ แล้วก็ได้สเต็มเซลล์ฟรีด้วย สอง เข็ม คนไข้โอนจองพันเดียวนะคะ เห็นไหมคะ โปรเยอะเวอร์นะคะ ช่วงนี้โปรเยอะเยอะมากนะคะ อากาศหนาวแล้วนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวนะคะ อย่าลืมห่มผ้าด้วยนะคะ ระวังเป็นหวัดนะคะ ตอนนี้ต้องระวังเป็นหวัด แล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำอุ่นเยอะๆนะคะ พี อาร์ พี เอาไปเลยค่ะ คุณกาญจนา สองพัน บาทนะคะ สองพัน บาท โปรไลฟ์สดนะคะ ขออะไรได้หมดนะคะ สองพัน บาทนะคะ Dolly Eye เรามีที่แนะนำนะคะ ก็จะมีจูวีเดิมนะคะ หรือไม่ก็เป็นตัวเลสเทเลนนะคะ เลสเทเลนก็ แปดพัน นะคะ ถ้าเป็นจูวีเดิมก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สลายไขมันฉีดแขนได้ค่ะ มีโปร ยี่สิบ เข็มเอาไปเลยนะคะ ห้าพัน เท่านั้น ยี่สิบ เข็ม ห้าพัน เท่านั้น เห็นไหมคะ โควิดมาราคาเบานะคะ แล้วก็ถ้าโอนจองโปรมานะคะ พันหนึ่งนะคะ ได้สเต็มเซลล์เพิ่มอีก สอง เข็มด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ลดแลกแจกแถมเยอะมากนะคะ มีใครอยากทำอะไรเพิ่ม ไหมไดมอนด์ ไหมไดมอนด์ฉีดแล้วสวยมากเลยนะคะ ให้ดูพรีเซนเตอร์ก่อนนะคะ หน้าที่มีกรอบหน้านี่ก็เพราะไหมไดมอนด์เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูไหมไดมอนด์ก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ พรีเซนเตอร์เราเองนะคะ เห็นไหมคะ ร้อยมาแล้วกรอบหน้าแน่น สวยหลักพันก็มีนะคะ พันเดียวเท่านั้นนะคะ ช่วยเรื่องกระชับหน้าขาวใสนะคะ ดูสวยดูเด้งนะคะ ดูเด็ก เห็นไหมคะ สวยหลักพันเราก็มา แล้วก็ ใครที่สนใจอยากฉีดฟิลเลอร์คาง ห้าพัน ก็สวยได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ห้าพัน เราก็สวยได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าโปรเยอะเวอร์นะคะ บอกเลยนะคะ เห็นไหมคะว่า สวยหลักพัน สวยหลักร้อย ราคาเบาๆนะคะ มีใครอยากทำอะไรอีกนะคะ มีใครอยากทำอะไรอีกบอกหมอเลยนะคะ ทักมาเลย มีใครอยากทำอะไรเพิ่ม ทักมาเลยนะคะ ใครที่สนเลย นี่ ใครที่สนเลย เดี๋ยวขอเข้าไปคอมเมนต์หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะส่งรูปให้นะคะ มีรูป <laughs> ทำไมมันโพสต์รูปเข้าไปไม่ได้ จะโพสต์รูปรีวิวให้คนไข้ดูนะคะ โพสต์ไม่ได้นะคะ คุณปราณีถ้าไม่โอนจองเข้ามาเลยได้เลยค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ถ้าใครที่ไม่สะดวกในเดือนนี้ก็โอนจองเอา แต่ว่าแวะมาได้เลยแถมให้ใจดีนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ สะดวกวันไหนนะคะ ก็ทัก inbox นัดวันได้เลยนะคะ คุณศิรัชชา แฟตต้นแขน ยี่สิบ เข็ม ห้าพัน ค่ะ เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ก็เป็นราคาพิเศษนะคะ แล้วก็ถ้าโอนจอง หนึ่งพัน หรือว่าเข้ามารับบริการในเดือนนี้นะคะ ก็ได้ฟรีสเต็มเซลล์ สอง เข็มค่ะ ไดมอนด์เส้นละพันค่ะ คุณวีนะคะ เปลี่ยนยี่ห้อได้นะคะ ฟิลเลอร์ไม่ตีกันนะคะ ฉีดสวยไม่ต้องกลัว เอาแบบมาด้วยก็ได้นะคะ ถ้ามีแบบเนี่ยทำได้ตามแบบเลย คุณจรีรัตน์ล่องหว่างคิ้ว ก็เราใช้ใหม่ได้นะคะ เรามีนาโนลิฟต์นะคะ ห้าพัน บาท หรือว่าจะมาฉีดเป็นตัวซูเปอร์ลิฟต์นาโนก็สวยนะคะ ตัวนั้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คุณเนโกะมีโปร Beautiful Eye ค่ะ Beautiful Eye ก็คือแก้ปัญหาละใต้ตา จะมีฉีดตัว Eye Contour รักษารอยดำ มีฉีดโบท็อกให้ด้วย สามสิบ ยู แล้วก็มีฉีดตัว Restylane Vitalite ให้ด้วยนะคะ ในราคาแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เห็นไหมคะว่าราคาโปรโมชั่นมากนะคะ แล้วก็ถ้ามารับบริการในเดือนนี้มีฟรีสเต็มเซลล์ให้อีกนะคะ ก็ส่วนใหญ่เราก็ใส่สเต็มเซลล์บำรุงรอบดวงตาได้เลยนะคะ ตาก็จะดูใสดูแบ๊วดูขาวขึ้น แล้วก็ริ้วรอยจางลงด้วยนะคะ ร่องลึกหว่างคิ้วเริ่มต้นถ้ายังลึกไม่มากเราใช้โบท็อกซ์ได้ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ สวยราคาเบาๆนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจโปรตัวไหนนะคะ ก็แวะมาตอนนี้เรามีราคาพิเศษทุกตัวนะคะ และยิ่งเป็นคนไข้เก่านะคะ ยิ่งมีของแถมเยอะเวอร์ ได้ทั้งโปรคนไข้เก่า แล้วก็ถ้าแนะนำเพื่อนมาได้โปรของแถมแนะนำเพื่อนด้วยนะคะ ส่วนคนไข้ใหม่ที่เข้ามารับบริการในเดือนนี้ เรามีฟรีสเต็มเซลล์ให้ด้วย สอง เข็ม เห็นไหมคะ ของแถมเยอะนะคะ เหมาะกับช่วงโควิดนะคะ ช่วงโควิดนะคะ ก็ราคาเบาทุกอย่าง แล้วก็โปรโมชั่นเยอะทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหมอจะมีตรวจคนไข้นะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปตรวจคนไข้แล้วเดี๋ยวว่างปุ๊บมาแจกโปรต่อนะคะ คนไข้วันนี้ใครที่สนใจก็ทัก inbox นะคะ โอนจองได้ถ้ายังไม่สะดวกในเดือนนี้นะคะ วันนี้หมอลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ